ที่โฮมชุมนุมอันมีความหมายความสำคัญนี้
ท่านผู้ชมในท่ามกลางบรรยากาศที่ทั่วภาคทั่วรัฐทั่วกองทัพ
ตางหน้าให้คณะจัดตั้งพิธีข้าพเจ้าก็ถือเป็นเกียรติอย่างสูง
ได้จะตั้งเฉลิมฉลองวันสร้างตั้งกองทัพประชาชนลาวครบรอบ
ขอเรียนเชิญสหาย บุญ
เจ็ดสิบห้า ปีอย่างเป็นขบวนการฟดฟื้นกว้างขวางและมีความหมายความสำคัญอย่างลึกซึ้ง
โจมอุบลประเสริฐกรรมการศูนย์กลางพรรคเลขาคณะบริหารพรรคแขวง
ในตอนเช้าของวันที่
เจ้าแขวง
ยี่สิบสามมังกรสองพันยี่สิบสี่กองบัญชาการทหารแขวงสะหวันนะเขตได้จัดตั้งสวนสนามเฉลิมฉลองวันสร้างตั้งกองทัพประชาชนลาวครบรอบ
ประธานคณะกรรมการป้องกันชาติป้องกันความสงบแขวงสะหวันเขต ขึ้นกล่าวคำปราศัยขอเรียนเชิญ
เจ็ดสิบห้า ปี อย่างเป็นขบวนการฟดฟื้นทางนี้ก็เพื่อแสดงให้เห็นถึงความเติบใหญ่เข้มแข็งและเหตุสำเร็จหน้าที่ของกำลังประกอบอาวุธกองบัญชาการทหารแขวงสะหวันนะเขตในการปกปักรักษาท้องถิ่นของตนให้มีความสงบมั่นคงและประชาชนอยู่เย็นเป็นสุขท่านผู้ชมส่วนว่าภาพบรรยากาศ พิธีเฉลิมฉลองวันสร้างตั้งกองทัพประชาชนลาวครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีของกองบัญชาการทหารแขวงสะหวันนะเขตจะเป็นแนวใดนั้นเชิญบรรดาท่านติดตามรับชม
ข้าพเจ้าพลจัตวาศรีทวีชัยหัวหน้ากองบัญชาการทหารแขวงสะหวันนะเขตรายงานสหายบุญโจมบุญประเสริฐกรรมการศูนย์กลางพรรคเลขาคณะบริหารงานพรรคแขวงเจ้าแขวงประธานคณะกรรมการป้องกันชาติป้องกันความสงบแขวงสะหวันนะเขตการจัดตั้งกำลังเดินขบวนสวนสนามเฉลิมฉลองวันสร้างตั้งกองทัพประชาชนลาวครบรอบเจ็ดสิบห้าปีอยู่แขวงสะหวันนะเขตได้กเยี่ยมสำเร็จต่อไปขออนุญาตเริ่มต้น ครับ
ให้ประชาชนอย่างสุขใจ เสริมขยายธาตุแท้ มูลเชื้อปฏิวัติ สำเร็จทุกหน้าที่
กองบัญชาการทหารแขวงสะหวันนะเขตได้จัดตั้งพิธีเฉลิมฉลองวันสร้างตั้งกองทัพประชาชนลาวครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีในวันที่ ยี่สิบสาม มังกร สองพันยี่สิบสี่ โดยการให้เกียรติเข้าร่วมเป็นประธานของท่านบุญโจมอุบลประเสริฐกรรมการศูนย์กลางพรรคเลขาคณะบริหารงานพรรคแขวงเจ้าแขวงแขวงสะหวันนะเขตมีสหายพลโทวงคำพรหมกรกรรมการศูนย์กลางพรรครองรัฐมนตรีกระทรวงป้องกันประเทศสหายพลจัตวาศรีทวีไซคณะประจำพรรคแขวงเลขาคณะพรรคหัวหน้าการเมืองกองบัญชาการทหารแขวงสะหวันนะเขตมีบรรดาสหายการนำของแขวงนายและพลทหารนายและพลตำรวจพนักงานปฏิวัติอาวุโสบำนาญวีรชนแห่งชาติและนักรบแข่งขันแขกถูกเชิญพร้อมด้วยพ่อแม่ประชาชนบรรดาเผ่าภายในแขวงเข้าร่วม ท่านบุญโจมอุบลประเสริฐกรรมการศูนย์กลางพรรคเลขาคณะบริหารงานพรรคแขวงเจ้าแขวงแขวงสะหวันนะเขตได้กล่าวปราศัยในโอกาสเฉลิมฉลองวันสร้างตั้งกองทัพประชาชนลาวครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีในครั้งนี้ว่ามูลเสื้อแห่งการกำเนิดเติบใหญ่ขยายตัวรวมทั้งผลงานและชัยชนะที่กองทัพประชาชนลาวย่านมาได้ตลอดระยะ เจ็ดสิบห้า ปีผ่านมากองทัพประชาชนลาวกำเนิดเกิดขึ้นในท่ามกลางประเทศชาติถูกพวกลาวเมืองขึ้นฝรั่งเข้ามาหุกหานและครอบครองประเทศลาวเฮาโดยภายใต้การนำพาของพรรคกองทัพได้ลุกฮือขึ้นต่อสู้ต้านการหุกหานอย่างเป็นขบวนฟดฟื้นในขอบเขตทั่วประเทศในวันที่สามมังกรปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า กองทัพลาวอิสระได้รับการประกาศสั่งตั้งขึ้นซึ่งเป็นต้นกำเนิดของกองทัพประชาชนลาวในปัจจุบันอยู่เขตลาวหุงเพียงสามเมืองเสียงข้อแขวงหัวพันโดยแม่นประธานไกรสอนพรหมวิหารเป็นผู้ประกาศสั่งตั้งและชี้นำบัญชาโดยกงการประกาศสั่งตั้งกองทัพประชาชนลาวแม่นเหตุการณ์การเมืองที่มีความหมายสำคัญที่สุดซึ่งเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์หนึ่งที่สำคัญของชาติเป็นบาดก้าวแห่งการเติบใหญ่ขยายตัวของการปฏิวัติทั้งแม่นการเติบใหญ่เข้มแข็งของกำลังประกอบอาวุธและเป็นบาดเลี้ยวที่เป็นลักษณะตัดสินในภารกิจต่อสู้ปลดปล่อยชาติภายหลังได้รับการสั่งตั้งขึ้นกองทัพก็ได้เผชิญหน้ากับศัตรูโตให้กาดที่มีกำลังแห่งเหนือกว่านับทั้งกำลังพลและอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยกว่าแต่ด้วยน้ำใจหักชาติอันสูงส่งและสืบทอดมูลเสื้อพิราชหารบ่ยอมจำนนของบรรพบุรุษและสนเสื้อชาติลาวกองทัพเฮาได้ดำเนินการต่อสู้อย่างพิราชหาญเด็ดเดี่ยวเหนียวแน่นและญาติได้ชัยชนะเป็นเก้าก้าวมาก้าวไปสู่การสถาปนาสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวในวันที่สองธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า อย่างสง่าผ่าเผยในโอกาสที่มีความหมายความสำคัญนี้ยังได้รับชมการแสดงศิลปะวรรณคดีสมัครเล่นของกองบัญชาการทหารแขวงสะหวันนะเขต
ความสามารถหัวคิดประดิษฐ์สร้างเข้าในการเคลื่อนไหวเฮ็ดหน้าที่ของตน
ส้มการแสดงก้อนกำลังสวนสนามซึ่งประกอบมี ก้อนทุงไซเดินหน้าให้แก่ขบวนสวนสนามมีความสง่าผ่าเผยและมีความเข้มแข็งก้อนกำลังองค์การท่าห้องซึ่งแม่นพนักงานพนักการอ้อมข้างกองบัญชาการทหารแขวงสะหวันนะเขตก้อนกำลังกองพันน้อยฐานหาบที่สามก้อนกำลังกองพันน้อยฐานหาบที่สี่ก้อนกำลังกองพันน้อยฐานหาบที่ห้าก้อนกำลังกองพลฐานหาบที่สี่ก้อนกำลังป้องกันความสงบแขวงก้อนกำลังกองพันใหญ่หกสิบสี่ก้อนกำลังกองพันตีพิเศษสองศูนย์เจ็ดก้อนกำลังทหารชายแดนก้อนกำลังโรงเรียนการทหารท้องถิ่นก้อนกำลังแพทย์หญิงก้อนกำลังกองห้อยสืบข่าวสองศูนย์แปดก้อนกำลังกองห้อยป้องกันอากาศ หกหนึ่งแปด ก้อนกำลังกองห้อยสืบข่าว สองสามสี่ ก้อนกำลังโรงหมอฐานแขวงสะหวันนะเขต ก้อนกำลังกองบัญชาการทหารเมือง ก้อนกำลังกองหลอนป้องกันตัว และก้อนกำลังแก่วง ก้อนมวลชนชาวนครไก่สอนพรหมวิหาร จากนั้นจะได้รับชมการแสดงมวยกระบอง แหลดแมว มวยสู้หบป้องกันตัวของเหล่าหบตีพิเศษ รับชมการโดดจ้องจากเหล่าหบทหารอากาศกองพันใหญ่ เจ็ดศูนย์สาม ชมการแสดงยิงปืนเปิดป้าย นำใจวันที่สามมังกรมั่นยืน และรายการแสดงอื่นๆ เพื่อให้มีบรรยากาศคึกคื้นม่วนซื่นและมีความหมายสำคัญ เจ้าสบายดี
เจ้าสบายดี
เจ้า ในการจัดตั้งสวนสนามเฉลิมฉลองวันสร้างตั้งกองทัพประชาชนลาวครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีของกองบัญชาการทหารแขวงสะหวันนะเขตในครั้งนี้มีความหมายความสำคัญคือแนวใดเจ้า
เจ้าก็คือนำพอฮู้นำกันแล้วว่า วันสร้างตั้งกองทัพประชาชนลาวครบรอบเจ็ดสิบห้า
เจ้า
ปีปีนี้สุดที่มีความหมายสำคัญ
เจ้า
เพราะว่ามันเป็นการแสดงถึงความเติบใหญ่ขยายตัวของกองทัพประชาชนลาวเฮาในตลอดระยะ
เจ้า
เจ็ดสิบห้า ปีผ่านมา
เจ้า
สันสำหรับอยู่กองบัญชาการทหารแขวงสะหวันนะเขตพวกเฮาได้มีการห่างหากาเกียมความพร้อมด้านต่างๆ
เจ้า
เพื่อจัดตั้งงานเฉลิมฉลองวันสำคัญดังกล่าวนี้ให้มีความหมาย สำคัญลึกซึ้ง
เจ้า
อยู่ทั่วแขวง และก็ได้มีบรรดาขบวนการต่างๆกิจและมีบรรดากิจกรรมต่างๆที่ปิ่นอ้อม
เจ้า
แล้วมื้อนี้เป็นมื้อที่มีความหมายความสำคัญที่สุดและแขวงสะหวันนะเขตพวกเฮาได้จัดตั้งพิธีงานโฮมมีตติ้งเฉลิมฉลองใหญ่อย่างเฮ็ดได้ให้
เจ้า
วันสร้างตั้งกองทัพประชาชนลาวเฮาปีนี้ให้มีบรรยากาศฟดฟื้น
เจ้า
และพวกเฮาได้จัดตั้งมีตติ้งเฉลิมฉลองใหญ่และทั่วแขวงได้จัดขึ้นอยู่สถานที่แห่งนี้
เจ้า
แล้วปีนี้เป็นปีหนึ่งที่เห็นว่าทั่วภาคทั่วรัฐและทั่วปวงชนลาวทั้งชาติพวม เป็นปีที่มีความหมายสำคัญซึ่งได้ร่วมจัดตั้ง เฉลิมฉลองและผันขยายมติกองประชุมใหญ่ครั้งที่สิบเอ็ดของพรรค
เจ้า
และสำหรับอยู่แขวงสะหวันนะเขตเป็นมติกองประชุมใหญ่ครั้งที่เก้าของคณะบริหารงานพรรคแขวงและสำหรับอยู่กองบัญชาการทหารแขวงของเราเป็นครั้งที่ห้าขององค์คณะ พรรคกองกองบัญชาการทหารแขวงและเห็นว่ามาฮอดมื้อนี้พวกเราได้มีบรรยากาศฟดฟื้นม่วนซื่นและติดพันกับการปรับปรุงก่อสร้างกรมกองและปรับปรุงก่อสร้างกำลังอยู่กองบัญชาการของเรา
เจ้า เจ้า
เนื่องในโอกาสวันสร้างตั้งกองทัพประชาชนลาวครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีในปีนี้
เจ้า
และข้าพเจ้าในนาม ผู้บังคับบัญชาอยู่กองบัญชาการทหารแขวงสะหวันนะเขตรู้สึก
เจ้า
เป็นเกียรติอย่างสูงที่ได้มีโอกาสประกอบส่วนงานวันสำคัญดังกล่าวนี้ และโอกาสที่มีความหมายสำคัญนี้ข้าพเจ้าตั้งหน้าให้คณะพรรคคณะบัญชากองบัญชาการทหารแขวงและตั้งหน้าให้นายและพลทหารทั่วกองบัญชาการทหารแขวง
เจ้า
ขออวยชัยพรมายังการนำพรรครัฐ การนำกระทรวงป้องกันประเทศทุกๆท่านจงมีพลานามัยสมบูรณ์สืบต่อชี้นำนำพาประเทศชาติก็คือกองทัพประชาชนลาวของเราให้ตืบให้ตืบให้สืบต่อเติมใหญ่เข้มแข็งขึ้นอย่างบ่หยุดยั้ง ແລະກໍຂໍອວຍພອນບັນດາສະຫາຍນາຍ ແລະພົນທະຫານທັງໝົດໃນກຳລັງປະກອບອາວຸດ ແລະຈົ່ງມີສຸຂະພາບແຂງແຮງ ພ້ອມກັນສືບຕໍ່ໃຫ້ສຳເລັດໜ້າທີ່ທີ່ພັກລັດ ແລະປະຊາຊົນມອບໝາຍໃຫ້. ຂໍຂອບໃຈ.
ທ່ານຜູ້ຊົມ, ພິທີສະເຫຼີມສະຫຼອງວັນສ້າງຕັ້ງກອງທັບປະຊາຊົນລາວຄົບຮອບ ເຈັດສິບຫ້າ ປີ ຂອງກອງບັນຊາການທະຫານແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ສຳເລັດລົງດ້ວຍໝາກຜົນອັນຈົບງາມ. ນີ້ແມ່ນໝາກຜົນອັນສະຫງ່າງາມຂອງຄະນະພັກຄະນະບັນຊາພະນັກງານນັກຮົບກອງບັນຊາການທະຫານແຂວງສະຫວັນນະເຂດ ທີ່ໄດ້ເຄື່ອນໄຫວເຮັດສຳເລັດໜ້າທີ່ອັນມີກຽດສະຫງ່າທີ່ປະເທດຊາດ ແລະ ປະຊາຊົນມອບໝາຍໃຫ້ຢ່າງມີໄຊ. ທີມງານຂ່າວຖ່າຍພາບ ຮ້ອຍເອກ ແປ້ງ ນາປ້ອງ ລາຍງານຈາກກອງບັນຊາການທະຫານແຂວງສະຫວັນນະເຂດ.